มาดามคะ ลูกค้าบอกว่าชอบมากเลยค่ะ หาร้านที่มีไซส์ใหญ่ยากมาก ขนาดไซส์ตรงปกได้มาตรฐาน เนื้อผ้าดีมากกลับมาซื้อซ้ำอย่างแน่นอน เพราะร้านนี้ถูกใจมาก
โอ้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ชื่นใจมากเลยเวลาได้คำชมจากลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นทั้ง negative หรือ positive มาดามจะมีความสุขทุกครั้งเลยค่ะ การที่ลูกค้าชมมาก็ทำให้มาดามมีกำลังใจในการพัฒนาสินค้าต่อนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าติคอมเมนต์มาเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เรามีแรงผลักดันที่จะทำให้เราพัฒนาสินค้าของเราให้ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกคำชมแล้วก็คำตินะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องไซส์ใหญ่นะคะ ตอนนี้ที่โรงงานเรามีจนถึงไซส์ ห้า เอ็กซ์ แอล นะคะ นั่นก็คือรอบเอว สี่สิบแปด นิ้ว แต่ทุกวันนี้ก็มีลูกค้าทักมาเยอะมากเลยนะคะ ว่าอยากได้รอบเอว หกสิบ นิ้ว หกสิบสอง นิ้ว หกสิบสี่ นิ้ว ตอนนี้เราก็ผลิตให้ลูกค้านะคะ เพียงแค่ลูกค้าแจ้งแอดมินมาค่ะว่าลูกค้ารอบเอวเท่าไหร่ แล้วถ้า demand มันมีความต้องการเข้ามาเยอะมากมาดามเร็วๆนี้อาจจะพัฒนาเพิ่มก็คืออาจจะเพิ่มไซส์ ห้า เอ็กซ์ แอล เพิ่มเป็น หก เอ็กซ์ แอล เจ็ด เอ็กซ์ แอล แปด เอ็กซ์ แอล เรื่อยๆนะคะ รอความต้องการจากลูกค้าและให้ทางโรงงานเราได้ survey การตลาดนิดนึงนะคะว่าลูกค้ามีความต้องการขนาดไหนค่ะ แต่ถ้าตอนนี้สำหรับลูกค้าที่มีรอบเอวที่ใหญ่กว่าไซส์ ห้า เอ็กซ์ แอล หรือ สี่สิบแปด นิ้วนะคะ สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะคะ ทางโรงงานยินดีผลิตให้กับคุณลูกค้าค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้ารอบเอวเท่าไหร่ค่ะ อยากได้ชุดทำงานดีๆ ต้องใส่ Workwear นะคะ
ใส่แล้ว work work workwear Thailand ใส่เลย work work workwear Thailand ไม่ว่าจะ